เรานะคะจาก M Studio กับไวเป้งสองค่ะต้อนรับนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ คุณสมรักค่ะ น้องโยฮวัน น้องวินกวินซานต้านะคะ รวมไปถึงม้า นักแสดงจากไวเป้งสองด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องขยับให้หน่อยแล้วนะได้ไหมอันนี้เรารวมนักแสดงชายทั้งหมดเลยเนาะ อ่าโอเคนะคะนอกจากนั้นยังมีน้องซองด้วยใช่ไหมคะ น้องจูเกิลน้องยูกิ น้องเจแปน
สวัสดี
ครบไหมนะ
สวัสดีครับพี่พี่ๆจากทีม Dragon Organizer Group นะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปที่เราถ่ายถ่าย
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ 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 วันนี้มาเชียร์ใครพิเศษไหมครับ เชียร์ทุกคนดีหมดเลยใช่ไหมครับผม โอเคฮะแสดงว่าปีนี้นี่มีใครมาเป็นปีแรกบ้างไหมครับ
ฉันรอ
เป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ เคยเดินพรมแดงแบบนี้มาก่อนไหมฮะ
ยังเลยค่ะวันครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
อ๋อโอเคครับ ในปีนี้พี่คิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ รางวัลไหนที่แบบเล็งเป็นพิเศษไหมครับ
ผมว่าสูสีกันเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นเยอะนักแสดงเก่งตากล้องเก่ง production ดีเหนื่อยครับกรรมการเหนื่อยเหนื่อย
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับเชิญถ่ายรูปสักครู่หนึงครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวต่อกันด้วยนักแสดงจากไวเป้งสองนะคะเชิญน้องสมรักเยาวันวินกวินซานต้าละมาค่ะร่วมเดินชมกับเราได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากมากครับ
คนที่อยู่ข้างเพื่อนแกเมื่อกี้เนี่ยมองไม่ทันใช่ใช่คนตั้งเรา
แล้วก็พวกพวกหนังที่ดังๆอ่ะน่าจะออกหลังๆเลยนะ
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ เชิญน้องแจนน้องทีโน่ น้องแซมน้องดานิวน้องฟองค่ะ
ลำดับรางวัลน่ะหลังๆแน่นอนเพราะว่าคุณเลยเขาเขาจะรองสุดท้ายอาจจะเป็นนักแสดงแล้วก็สุดท้าย
คุณทิชาครับ จากฝั่งของ
ค่ะ
M Studio นี่มาอย่างคับคั่งเลยใช่ไหมครับ
ครับข้างจริงๆค่ะวันนี้นี่แค่น้องๆฝั่งนักแสดงผู้ชายเยอะขนาดนี้จริงๆมีน้องฝั่งนักแสดงผู้หญิงนะคะ จากไวเป้งสองมาร่วมเดินพรมกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เกือบ 20 ชีวิตใช่ไหมครับคุณทิชาจากที่ผมดู
ใกล้เคียงเลยค่ะ
ดาวรุ่งไงเรื่องดาวรุ่งบางคนมีอนาคตนะก็อย่างยามาเปิด
แดงจบ
เลยอ่ะ
แล้วลมเข้าคอแล้ว
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ เชิญน้องๆนะคะน้องๆกูเกิลยูกิเจแปนมาโกะจันเจ้าค่ะ เดินพรมแดงร่วมกับเราได้เลย กับงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ 32 นะคะ
สวัสดีครับน้องๆจากไวเป้งสองครับ สวัสดีครับแรกครับโอ้ขอบคุณครับผม เดี๋ยวยืนตรงนี้อ่ะขอพี่คุยสักหน่อยครับ วันนี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับผมให้เป็นทีมเดียวกัน
ไปรอดได้ไหมครับ
เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับ ให้นัดกันมาเป็นทีมเดียวขนาดนี้
อ๋อ ก็อันนี้ต้องถามพี่พลครับ
อ๋อพี่พลจัดการให้
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับ
สูตรสวยมาก.